สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ สวัสดีพี่ๆน้อง FC ที่น่ารักทุกคนทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็ เช่นเดิมเช่นเคยนะคะแม่ๆค่ะ เช่นเดิมเช่นเคยนะคะ ก็มา หาอาหารให้สองสาวน้องนาตยาพี่วาสนานะคะ วันนี้ก็มาตัดกิ่งไฮนะคะแม่ๆค่ะมาตัดกิ่งไฮนะคะ ไปให้น้องนาตยาพี่วาสนาได้ทานนะคะ ก็พอได้เป็นยานะคะ พอได้เป็นอาหารเสริมนะคะ <laughs> ให้กับสองสาวนะคะแม่ๆค่ะ เปลี่ยนรสชาติอาหารบ้างนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ขอบคุณพี่ๆน้อง FC ที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้กับครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนานะคะ ขอบคุณนะคะแม่ๆค่ะ ขอบคุณจากใจนะคะ ก็1ไลค์1แชร์นะคะ1ไลค์1แชร์1การติดตามก็เป็น1กำลังใจนะคะ <laughs> ให้กับครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนาได้นะคะแม่ๆค่ะ ขอบคุณแม่ๆที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ขอบคุณนะคะแม่ๆค่ะ ขอบพระคุณจากใจนะคะ1ไลค์1แชร์นะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ วันนี้พาชิคเก้นนะคะ มาปีนต้นไม้ค่ะแม่ๆค่ะ มาตัดกิ่งไม้ไปให้ลูกสาวนะคะ ชิคเก้นไม่ต้องขึ้นไปสูงก็ได้มั้งค่ะ เอารอบๆค่ะ เอารอบๆข้างค่ะ
บ่มีบ่อนยืน
บ่เกาะบ่ได้เลยบ่เพราะว่าแถวข้างล่างมันก็หลายแหม นั่นล่ะค่ะยืนได้แถวนั้นตัดเลยนะตัดลงเลยข้างเพราะว่าสูงๆมันก็บ่ค่อยมีปานใด ได้บ่ จับดีๆเด้อ มีดเพิ่นก็จะแม่นเข่าแห้ง ก็มาลงวิถีชีวิตในแต่ละวันนะคะ ของครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนาให้แม่ๆได้รับชมกันนะคะ
โอ้ นี่เฉพาะเขาครับ
<laughs> เพื่อสุขภาพลูกสาวนะคะ สู้ๆค่ะ <laughs> ออกมาแล้วนะคะ ก็ได้พอประมาณค่ะแม่ๆค่ะ นี่นะคะ ขอให้สองสาวได้เปลี่ยนอาหารนะคะ นี่ยังล่ะ ค่ะ หลังจากที่ตัดกิ่งไฮมาแล้วนะคะแม่ๆค่ะ ก็ มาตัด วัชพืชนะคะ ตัดพืชคุมไปให้สองสาวด้วยนะคะ วิ่งมาจะได้ไม่เสียเที่ยวนะคะแม่ๆค่ะได้ทั้งพืชคุมได้ทั้งกิ่งไฮนะคะ นานๆได้กินนะคะแม่ๆค่ะนานๆได้กินนะคะ ได้เปลี่ยนอาหารให้สองสาวน้องนาตยาพี่วาสนาทานนะคะ ก็ได้พอประมาณอยู่นะคะแม่ๆค่ะ นี่นะคะ แดดก็ร้อนเลยค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะแม่ๆค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ <laughs> โอ้ มีค่านะคะ ขอบคุณที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะแม่ๆค่ะขอบคุณที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้กับครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนานะคะ ระวังไม้ทิ่มเด้อค่ะ โอ้พันบ่แน่น ระวังกิ่งให้เด้อค่ะ แดดร้อนแต่เช้าเลยค่ะแม่ๆค่ะ สตาร์ทรถไว้รอเลยค่ะ <laughs> เพราะแดดร้อนแต่เช้าต้องสตาร์ทรถไว้รอนะคะ ก็เหลืออีก3กองค่ะ3กองค่ะแม่ค่ะ นี่นะคะ ไปดูว่า น้องนาตยาพี่วาสนาจะดีใจขนาดไหนนะคะแม่ค่ะได้เปลี่ยนอาหารรสชาติอาหารให้ สาวๆทานกันค่ะ กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ ครับ มาแล้วแม่ไปเอายามา ดีใจค่ะแม่ค่ะดีใจค่ะดีใจ ค่ะมาถึงบ้านแล้ว จ้าไปเอาหญ้ามาให้ไปเอาหญ้ามาให้ไปตัดหญ้ามาให้สองสาว ค่ะมาเอาหญ้ากับคุณพ่อมาเร็ว โอ้ดีใจค่ะแม่ค่ะดูดีใจ คำรามใหญ่เลยดีใจดีใจกันใหญ่เลยค่ะดีใจกันใหญ่เลย นาตยาก็ดีใจเหรอลูก นาตยาดีใจไหมลูก มาแล้วแดดออกเลย แม่มาแล้วแม่มาแล้วพ่อเอาหญ้ามาให้แล้วมากินหญ้าเร็ว พี่วาด พี่วาด มาลูกมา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 กินหญ้ามาเร็ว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 พ่อเอาหญ้ามาให้แล้ว จ้า ค่ะดีใจดีใจ <laughs> ดีใจค่ะดีใจคำราม มาแล้วหญ้าสวยๆพร้อมเสิร์ฟแล้ว นั่นพ่อมาแล้วพ่อมาแล้วพี่วาด พี่วาดจ๋าพ่อมาแล้ว พ่อมาแล้วไม่งอนหรอกไม่งอนหรอก มาเร็วเร็วมากินหญ้าเร็ว โอ้โอ้โอ้ โอ้คนสวยคนสวยมาแล้ว นั่นพ่อมาแล้วพ่อเอาหญ้ามาให้แล้วเร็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 ววิ่งแล้วค่ะแม่ค่ะวิ่งแล้วดึงได้ดึงได้ดึงได้ เอดีใจดีใจค่ะ ไปเกี่ยวหญ้ามาให้ไปเอาหญ้ามาให้ไปตัดกิ่งไม้ ค่ะดีใจค่ะพี่วาดดีใจนะคะก็ได้เปลี่ยนอาหารให้สองสาวทานนะคะแม่ค่ะ พ่อเป็นหยังฟองอีหยังฟองอีหยัง โอ้ฟองฟองอีพ่อฟองอีพ่อ ผู้ใดเฮ็ดอีหยังอีหล่ะค่อยฟอง หืม
อ่างยางรถ
หืม ยางนะลูกยางนะ น้องกวางบอกอีหล่าเขาโฮมนะลูกนะ น้องกวางบอกอีหล่าเขาโฮมนะ อร่อยกันใหญ่เลยค่ะแม่ค่ะ ก็เป็นการเปลี่ยนอาหารให้สองสาวได้ทานนะคะก็มีวัชพืชด้วยนะคะมีหญ้า วันนี้ก็จะเป็นหญ้าขนนะคะ ก็เป็นวิถีชีวิตของครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนามาถ่ายทอดให้คุณพ่อคุณแม่ได้รับฟังและรับชมกันนะคะ <laughs> น้องกวางก็ทำความสะอาดให้คุณพ่อคุณแม่เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ในช่วงเช้าๆนะคะ แดดแต่เช้าเลยเดี๋ยวจะได้ย้ายนาตยาค่ะ โอ้เบิ่งคำหยาเบิ่งคำหยา <laughs> แซ่บบ่พี่ว่าแซ่บบ่ลูกหืเอ้ย คนสวย คนสวยจากอีหยังจากอีหยังเนาะ เออคนงาม คนงามคนสวย ดูสายตาแม่แม่ค่ะ สายตามีความสุขนะ <laughs> ก็เป็นความรักความผูกพันนะคะ เห็นเขาได้กินอิ่มนะคะแม่แม่ค่ะ เห็นเขาได้กินอิ่ม เห็นเขากินอาหารอร่อยๆก็พ่อควานแม่ควานก็มีความสุขค่ะ ถึงแม้จะเหนื่อยนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะแม่แม่ค่ะ เหนื่อยเท่าไหร่ก็ ทำได้เพื่อสองสาวน้องนาตยาพี่วาสนานะคะ ด้วยความรักความผูกพันที่มีให้กันนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ขอบคุณพี่ๆน้องๆ FC ที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ ที่คอยอยู่เคียงข้างคอยให้กำลังใจครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนานะคะ ก็หากไม่มีคุณพ่อคุณแม่นะคะ เข้ามารับชมคลิปหรือว่าเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้เราก็ไม่รู้ว่าจะทำ YouTube ไปแบบไหนยังไงนะคะแม่ๆค่ะยังไงก็ขอฝากครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของแม่ๆทุกท่านตลอดไปด้วยนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ คือหนึ่งกำลังใจที่มีค่ามากๆเลยนะคะ ให้กับครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนานะคะสำหรับคลิปนี้แม่ควานก็ขออนุญาตจบคลิปก่อนนะคะแม่ๆค่ะเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะฝาก ครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแม่ๆทุกท่านตลอดไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ นาตยาจ๋าสวัสดีจ้ายังไงลูกไหนสวัสดีจ้ายังไงลูกไหนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวยๆหน่อยลูกไหนสวัสดีค่ะแม่แม่สวยๆหน่อย สวัสดีค่ะ <laughs> เฮ้ยบอกง่ายแต่เนาะเอาสวัสดีค่ะใหม่สิลูกสวัสดีค่ะสวยๆสวัสดีค่ะ โอ้สวัสดีค่ะเก่งแท้เพิ่นห่วงยาค่ะเพิ่นห่วงยาค่ะแม่แม่ค่ะ ได้ทานหญ้าอร่อยๆนะคะ